สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผมกะ พี่น้อง Facebook นะครับเนาะ อ่าสำหรับอ่า เอฟ ซี นะครับเวลาท่านที่ติดต่อ เข้ามาทาง YouTube นะครับ บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิสื่อสารกันจั่งใดนะครับผมก็ เมื่อกี้นี้พี่น้องทางหนองคายโทรมานะครับ ก็นะครับตัดสินใจเด้อครับเด้อเดี๋ยวให้ให้ผมไปส่งก็ได้ครับหรือจะให้ผมเฮ็ดสีให้ แล้วเอาไปส่งก็ได้นะครับ พี่น้อง <coughs> อ่ามาจำมาเด้อหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเดี๋ยวเฮ็ดสีแล้วเอาไปส่งให้ก็ได้นะครับราคาสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท รถสภาพดีเลยครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่านามสกุลเดียวกันครับผมนามสกุลผาทองเหมือนกันคือกันกับผมเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งคลิปก่อนพอดีผมบ่ทันได้เฮ็ดคลิปหลายปานใดครับนี่ รถสภาพดีครับกระจกหน้ากระจกหลังเดิมเลยครับคันนี้ เป็นรถสีเทาครับ เจ้าของเขาเฮ็ดมาสีก็พอประมาณนะครับ เดี๋ยว อ่าผมสิเฮ็ดให้ใหม่ อยากเอาแบบไปจอดบ้านเรามันจะได้งามๆครับพี่น้องครับ ติดต่อผมมาได้เด้อพี่น้องทางผม ถ้าติดต่อผมทางไลน์บ่ได้ก็อ่าทักผมมาทาง Facebook ก็ได้จักรินผาทองนะครับเสื้อสีแดงๆครับ นี่นะครับพี่น้อง อ่าคันนี้ผมขายสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับรวมเฮ็ดสีให้เลยนะครับ พี่น้อง แต่ถ้าจะไปเฮ็ดสีเองก็ก็ได้ครับเดี๋ยวสภาพนี้เลยก็ได้ครับสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท พี่น้องทางหนองคายเด้อครับเด้อเนี่ยที่โทรหาผมเมื่อกี้นะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้ว ติดต่อผมกลับมาเนี่ยนะครับเสียเอาบ่ พอดีผมโทรกลับบ่เป็นนะเพราะว่าบ่ฮู้ ว่าใส่จังไดนะครับ สีเทาครับคันนี้เป็นสีเทางาม สีควันบุรีเลย นี่ไงผมเฮ็ดสีให้ใหม่ก็ได้บ่เฮ็ดกะท่านจะไปเก็บเองก็ได้ครับ ผมนะครับนี่ อ่า มันจะมีตำหนิหมองเฮ็ดสีนี่ครับนี่หมองนี้เนาะ แล้วก็ หมองนี้ร้อยร้อยร้อยเบียดหน่อยนึงนี่หมองนี้นี่ ผมเฮ็ดผมว่าผมจะเก็บสีให้ใหม่เหมือนคันเลยพี่น้องนะครับ อ่า ถ้าสนใจ กะสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทระระยะทางก็คิดตามระยะอ่าความเป็นจริงครับพี่น้องนะครับ คันนี้ครับดีครับผมครับดีแห้งนะครับ ใส่น้ำมันและ ซี เอ็น จี โรงงานถ้าบ่มาไกลผมถอดก็ได้นะครับเดี๋ยวถอดออก มันมีสองคันพี่น้องมีสองคันคันนี้หนึ่งอ่าสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนี่คันนี้ คันนั้นหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ปีสิบสองปีสิบสองปีห้าคันนั้น อ่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อครับที่โทรมาจากต่างประเทศจากอิสราเอลนะครับเมื่อกี้ อ่า จะได้ก็ โทรหาผมเนี่ยนะครับ ผมหรือจะได้ก็ทักเฟซบุ๊กผมผมมานะครับอย่าให้ผมมาไปส่งหรือจังไหน นะครับนามสกุลเดียวกันกับผมเลยนะครับ ผม จักรินผาทอง ถ้าพูดมันก็ซื้อปีชาผาทองโอ้ขอบคุณหลายเด้อครับพี่เด้อนะครับ ผม เป็นไอหมดแล้วเนาะ นี่ครับคันนี้สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ นะครับ สภาพนั่งฝาเลยคันนี้ครับคันนี้ คันนี้ก็สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท คันนี้แล้วแต่รถใดมาถือมาเพียงครับพี่น้องนะครับ ถ้าแม่นที่ให้ผมใส่ชุดแต่งให้ก็เพิ่มไปตามตามความเป็นจริงนะพี่น้องเพราะว่าผมขายรถอ่าเอากำไรบ่หลายนะครับผม จับมาจับมาโจนจับมาแล้วโยนจับมาแล้วโยน นะครับถ้าติดต่อผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับพี่น้อง ทักทายมาหาผมได้นะครับเด้อนะครับอ่าไอ้ไส้ทางหนองคายนะครับที่โทรมานะครับโทรมา ผมบ่ฮู้จักสิโทรกลับจังไดเนาะครับเพราะว่ามันเป็นเบอร์ต่างประเทศเนาะ เดี๋ยว ก็บ่เคยโทรจักเทื่อนะครับพี่น้องผมผมผมบ่เคยโทรไปทางหลุนจักเทื่อเลยนะครับทาง อิสราเอลนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่เบอร์โทรอีหยังออกก่อนจังซี่แหมนะครับ นี่นะครับผม สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทผมล้มเฮ็ดสีให้หมดคันเลยนะครับเฮ็ดให้หมดคันเลย แบบงามๆไปเลย นะครับหรือจะไปเฮ็ดเองก็ได้นะครับสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม นะครับมีสองคันเหลืออยู่นี่นะครับรถหายากๆครับพี่น้อง นี่นะครับ คือบ่ต้องการสีนี้จะเฮ็ดสีเป็นสีขาวก็ได้หรือเฮ็ดเป็นสีอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดสีนี้เสมอไปนะครับ อ่ารบกวนนะครับเด้อนะครับไอ้ไส้ถ้าได้เบิ่งคลิปแล้วนะครับ ก็โทรหาผมเนี่ยหรือบ่ทันก็ทักถ้าติดต่อไลน์บ่เป็นก็ติดต่อทาง Facebook ให้ผมเนี่ยนะครับทักมาเนี่ย นะครับเด้อพร้อมส่งพร้อมส่งครับผม ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกเด้อครับเด้อนะครับผม ขอบคุณนี่หลายนะครับโทรมาจากต่างประเทศจากอิสราเอล นะครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปสมองสบอนนะครับผมอันนี้คือรถมีตัวต้นนะครับผมนะฮะรถตัวขั้นมีตัวต้นพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าจะมาลงขายซื่อๆเด้นะครับ นะครับ พี่น้องสนใจก็ทักทายมาหาผมนะครับ ความทรงครับพี่น้องความทรงนะครับ ไปเฮ็ดสีก็ประมาณเจ็ดแปดมื้อก็แล้วนะครับผมมัดจำผมมาแค่หมื่นเดียว เดี๋ยวผมไปเฮ็ดสีเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับอ่า ทางสุราษฎร์ธานีส่งเรียบร้อยนะครับผม นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อหลายๆหลายๆหม่องหลายๆบอลนะครับผมต้องให้ผมแต่งเป็น วี ไอ พี ไอ พี ก็ยังก็ได้ครับบ่บ่ยากนะครับเด้อนะครับให้แต่ทักมาโทรมานะครับผมคือบางทีนี่ไปคอมเมนต์ใน YouTube ผมอาจจะบ่ได้อ่านหรือจังไดนะครับผมเพราะว่ารบกวนโทรมาดีกว่านะครับหรือแอดไลน์ผมเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับผม นะครับจะได้ก็โทรมาหาผมในเด้อไอ้ไส้เด้อทางบึงอ่าหนองคายเนาะครับหนองคายพี่น้องทั้งพุ่นหลายนะครับผม นามสกุลเดียวกันเลยครับ อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ